สวัสดีครับทิดก๋วยคนโคราชครับสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนครับ นี่คือรถจากข้างนอกกำลังให้อาหารแม่วัวนะครับแม่วัวที่เป็นอาหารสำหรับแม่วัวที่รีดนมนะครับ ที่พาไปดูพี่น้อง อาหารทั้งหมดนี่ที่เขากำลังให้คืออาหารสำหรับแม่วัวสองวันนะครับเพราะว่า เป็นวันหยุดเขาเนาะวันหยุดเขาจะไม่ทำงานเนาะครับก็นี่ครับเขาจะให้เผื่อไว้เลยนะครับสองวันพี่น้องดูว่า กองแบบนี้เลยครับ รถอาหารมาจากข้างนอกนะครับเพราะว่ารถที่ใช้ประจำ พังนะครับโดนเผานะพี่น้อง ครับ นี่ครับดูอาหารครับ สองวันนะครับที่มาให้อีกทีนึง คือ วันพุธตอนเช้านะครับ วันพุธตอนเช้าจะมาให้อีกทีนึงนะครับ อันนี้ให้เผื่อไปเลยนะครับสองวันครับ ทุกคอกนะครับให้ทุกคอกนะครับ นี่ครับดูครับลายมีลายพี่น้องเลย ดูครับดูอาหารครับ อาหารสำหรับแม่วัวนี่นะครับอาหารสำหรับแม่วัวนะครับ ที่ทิดก๋วยอยู่อยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกบลินนะครับบลินนะครับ อาหารแบบนี้นะอาหารที่มีส่วนผสมของน้ำนะครับเขาบอกแบบนี้นะครับ อาหารที่มีส่วนผสมของน้ำเขาจะเรียกบลินนะครับ ครับเป็นอาหารสำหรับให้ แม่วัวที่รีดเอานมเขานะครับ เดี๋ยวครับกำลังกินเลยครับ กินดีๆแบบนี้ไม่ต้องห่วงครับน้ำนมเพียบครับ ถ้าแม่วัวลุกขึ้นกินอาหารแบบนี้ไม่ต้องห่วงพี่น้องเลย รับประกันเรื่องน้ำนมได้เลยครับเพราะอาหาร ที่ให้แม่วัวอยู่นี่เป็นอาหารสำหรับ แม่วัวที่รีดนมนะครับถ้าเขากินเข้าไปแล้วน้ำนมเขาจะกลับมากลับคืนนะครับ กินไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่น้ำนมกลับมากลับคืนเลยเด้อพี่น้องครับ ดูครับ วันหยุดนะครับ ก่อนวันหยุดหนึ่งวันนะครับเขาจะให้อาหารแบบนี้แล้วนะครับ ปกติเขาก็จะให้วันศุกร์นะครับ เพราะว่าวันเสาร์เขาจะหยุดงานกันเนาะบ้านนี้ถ้าวันเสาร์เขาหยุดเขาก็หยุดทั่วประเทศเลยเนาะครับพี่น้อง ห้างสรรพสินค้ารถทัวร์รถไอรถ บัสนี่เขาจะหยุดวิ่งหยุดทำการหมดเลยครับครับ ถ้าวันปกติวันศุกร์เขาก็จะให้แบบนี้นะครับวันเสาร์เขาก็ไม่มาให้นะครับวันเสาร์เขาก็หยุดเขาจะมาให้อีกทีนึงคือวันอาทิตย์เนาะครับแต่ช่วงนี้ช่วงนี้วันหยุดยาวเขานะครับเทศกาลเขาเขาก็ วันอังคารเขาจะหยุดนะครับ เขาก็จะให้เผื่อวันอังคารไปเลยนะครับวันพุธตอนเช้าเขาถึงจะให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ทิดก๋วยก็ขอไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆคนครับสวัสดีครับ